ท่านผู้ฟังทั้งหลายรายการธรรมะสาหรับวันนี้จะได้พูดเรื่องมงคลต่อจากที่ได้พูดมาแล้วตามลำดับถึงมงคลเข้าว่าุพเพกัตปุญญาตาแปลว่าความเป็นผู้มีบุญอันได้กระทําไว้แล้วในการก่อนบุญนั้นท่านทั้งหลายก็เข้าใจกันว่าได้แก่ความดี ที่เกิดจากการกระทําบ้างเกิดจากการพูดบ้างและเกิดจากความคิดบ้างในชาติที่แล้วแล้วมาก็ตามหรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้แต่วันล่วงมาแล้ว <c oughs> หลายหลายวันก็ตามได้สั่งสมความดีด้วยการทำด้วยการพูดและด้วยความคิดก็ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ <c oughs> กระทำม้แล้วในการก่อน ความเป็นผู้มีบุญได้อันกระทำไปแล้วในการก่อนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งเพราะว่าบุญที่สั่งสมมานั้นช่วยทำให้กายละเอียดขึ้นช่วยทำให้วาจาละเอียดขึ้นช่วยทำให้ความคิดตัยจิตใจละเอียดขึ้นหรือทำให้กายอ่อนต่อการทำความดี <c oughs> ทำให้วาจาอ่อนต่อการที่จะพูดทำดี ทำให้ความคิดอ่อนในการที่จะมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นความดีที่สั่งสมมานั้นแหละเป็นเครื่องตกแต่งตกแต่งร่างกายหรือตกแต่งกายใจของแต่ละคนแต่ละคนให้ละเอียดอ่อนนิมนตควรแก่กความดีความงาม ตรงกันข้ามคนที่ไม่ได้สั่งสมความดีความงามไว้เลยนั้นแม้จะทำก็ตามจะพูดก็ตามจะคิดก็ตามก็เห็นได้ชัดเจนว่ายังไม่ได้เคยสั่งสมมาบางคนก็ว่าไม่ได้รับการสั่งสอนอบรมมาที่ว่าไม่ได้สั่งสมไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนมานั้น <c oughs> ก็เพราะมีการกระทำหยาบมีการพูดหยาบ และมีความคิดหยาบนั่นเองเมื่อมีการกระทำการพูดการความคิดเป็นอย่างนั้น <c oughs> ก็เรียกได้ว่าไม่ได้สั่งสมความดีไว้เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่าการสั่งสมความดีไว้แต่ในการก่อนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าสามารถท,าาที่จะเอามาเป็นเชื่อเรื่อง ต่อให้ความดีที่จะเกิดขึ้นใหม่เกิดขึ้นได้ง่ายคนที่ไม่ได้ทำความดีไว้เวลาเห็นความดีก็ไม่รู้จักว่าความดีเวลาเขาทำความดีกันก็ไม่สามารถเตีจยทำใจให้นิยมยินดีไปได้ได้ยินเสียงเขาพูดไพ่รอบเพราะพิงก็ไม่สามารถที่จะอภิรมยินดีได้ว่าเป็นวาจาสุจริตเป็นวาจาไพเราะอ่อนหวาน แม้ความคิดก็เหมือนกันที่แสดงออกมาก็ไม่สามารถที่จะให้เป็นไปในทางที่ดีได้คนที่ทำบุญไว้ก็คือคนที่สร้างความดีสะสมไว้อย่างนี้แหละสะสมไว้ที่จริงก็อยู่ที่ใจแต่แล้วก็มาแต่งกายแต่งวาจาให้เป็นไปในทางที่ดีที่งาม การฝึกฝนอบรมต่างๆที่ทำแต,แต่แต่ละวันแต่ละวันแม้ในขณะปัจจุบันก็เพื่อต้องการที่จะให้ในอนาคตนั้นเป็นผู้มีบุญอันได้กระทำไว้แล้วให้ได้มีความดีติดอยู่ที่การกระทำการพูดและความคิดโบราณท่านจึงสอนนักหนาว่าเมื่อมีโอกาสแล้วก็ให้รีเร่งทำความดีสังสมความดีไว้ ที่กายที่วาจาและที่ใจเพื่อจะได้มีพลานิสงคือมีความดีติดตนไปในภายภาคหน้าต <c oughs> อนนี้บางคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อแต่ถ้าไคร่ควร้วดยดีมีเหตุมีผลแล้วก็จะยอมน้อมเชื่อได้ง่ายแม้แต่าการอ่านหนังสือการเขียนหนังสือหรือความรู้อื่นๆก็ตาม บางคนนั่นสามารถจะเขียนได้คล่องบางคนเขียนไม่คล่องบางคนสามารถที่จะอ่านได้คล่องบางคนไม่สามารถที่จะอ่านได้คล่องแม้วิชาการอื่นๆบางคนก็ทําได้รวดเร็วบางคนก็ทําไม่ได้รวดเร็วและเราก็พูดกันว่า <c oughs> มีสมองดีที่ว่ามีสมองดีก็คือมีความดีที่ได้สั่งสมมาแล้วแต่อดีตนั่นเองสมองจึงได้ดี ถ้าไม่ได้สั่งสมว่าแต่อดีตแล้วสมองก็จะดีไปตามอย่างนั้นไม่ได้แต่โดยมาก <c oughs> เราไม่พูดถึงเรื่องึงเรื่องอดีตกันพูดแต่เรื่องสมองว่าสมองดีและเป็นใช้ได้แต่ที่จริงสมองจะดีอย่างนั้นก็เพราะอะไรท่านทั้งหลายก็ทราบกันดีความจำนี้ํำนาญที่เกิดขึ้นไม่ว่าวิชาการแขนงไหน ก็เกิดขึ้นจากการอบรมสั่งสมไว้เป็นระยะยาวนานผู้ชำนาญการในทางการแพทย์โรคใดโรคหนึ่งก็ตามมีความชำนิชำนาญพอดูก็เข้าใจดูออกก็เพราะเหตุที่ได้มีการสั่งสมมาเป็นเวลาระยะยาวนานเหมือนกันแม้แต่การอื่นๆทั่วๆไป <c oughs> ก็ต้องอาศัยการที่ได้ฝึกฝนอบรมมาเช่นการเย็บปักถักร้อยบางคนก็เย็บปักถักร้อยได้ดีได้สวยงามทำแล้วถูกอ,อกถูกใจและดูนิ่มนวลและดูอ่อนช้อยและดูสวยงามแต่บางคนทําไม่ค่อยจะได้แม้แต่งานช่างต่างๆเป็นช่างไม้ก็เหมือนกันไม่ใช่ว่า เป็นช่างไม้แล้วก็จะเหมือนกันทุกคนเพราะงั้นบางคนค่าแรงจริงสูงบางคนค่าแรงต่ำที่ค่าแรงสูงเพราะอะไรเพราะเขามีการสั่งสมมาเป็นเวลาระยะยาวนานเขาเป็นช่างไม้มานานแล้วก็ทําด้วยความเอาใจใส่มาไม่ใช่คิดแต่จะได้เงินประจําวันเท่านั้นเขาคิดถึงในการข้างหน้าว่าจะต้องสั่งสม ให้เกิดเป็นความชำนิชำนานขึ้นมาให้ได้เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็ยอมจะได้ทำทำได้ดีเป็นช่างไม้ที่ดีค่างวดราคาค่างรงก็สูงจ้างปูนก็เหมือนกันจะเป็นช่างอะไรก็เช่นเดียวกันทั้งนั้นตลอดจนกระทั่งเครื่องกับเครื่องแกงคนที่เป็นแม่กลัว <c oughs> พ่อกลัวได้อย่างดี ก็เพราะเหตุที่ได้ผลฝายเอาใจใส่เวลาที่จะปรุงอาหารก็เอาใจใส่ดูแลแล้วก็ทดสอบอยู่เสมอเสๆอสาศัยการสั่งสมอย่างนั้นเป็นเวลาระยะยาวนานเป็นเหตุให้คล่องตัวไม่ฝืดสามารถที่จะให้รสชาติดีถูกต้องตามที่ปรารถนาของคนที่ชอบรสชาตินั้น นี่ก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเหตุผลเป็นอย่างไรการสั่งสมไม่ต้องข้ามพบข้ามชาติก็เป็นอยู่อย่างนี้ยิ่งข้ามพบข้ามชาติก็ยิ่งเป็นของละเอียดอ่อนลงไปเพราะเป็นระยะการเวลายาวนานท่านทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินที่พูดกันว่าคนนี้ฉลาดมาแต่เกิดที่ว่าฉลาดมาแต่เกิดนั่นก็คือได้สั่งสมมาแต่เดิมนั่นเอง สัพางพระท่านใช้คําว่าสัชติกะปัญญาสัชติกะปัญญาหมายความว่าปัญญาที่มาพร้อมกับการเกิดมาพร้อมกับการเกิดก็คือใครได้สั่งสมมาแล้วเป็นเวลาระยะยาวนานเด็กบางคนจึงฉเฉลียวฉลาดว่องไวไหวพริบดีเพราะมีสัชติกะปัญญาสัชติกะปัญญาก็คือบุญกุศลอย่างหนึ่งที่ข้ามพบความฉาข้ามชาิ แต่คนไม่ค่อยจะเชื่อกันว่ามีบุญกุศลที่ข้ามภพข้ามชาติมักจะเชื่อกันเฉพาะแต่ในปัจจุบันเท่านั้นว่าถ้าในปัจจุบันดีแล้วก็ดีแต่ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนเอาเด็กมาเทียบแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนเด็กบางคนนั้นความฉลาดน้อยเด็กบางคนนั้นมีความฉลาดมากอายุเท่ากันแต่ความฉลาดไม่พอไม่เท่ากัน ถ้าพูดตามแบบใหม่ก็ว่าสมองของเด็กไม่เหมือนกันแต่ว่าสมองที่ไม่เหมือนกันนั้นเพราะอะไรต็เพราะเหตุที่การสั่งสมในอดีตนั่นเองที่ข้ามพบข้ามชาติมาการที่ข้ามพบข้ามชาติได้สั่งสมมาดีนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญในฝ่ายดีก็เป็นเรื่องที่ดีแม่แต่ในฝ่ายเสียก็เหมือนกันแหละเป็นฝ่ายที่ไม่ดี แต่ว่าสั่งสมมาแล้วก็ยอมจะให้ผลเหมือนกันแต่ว่าในที่นี้มุ่งหมายเอาฝ่ายดีว่าปุเพกะตะปุญญาตาคือมีบุญนั้นได้สั่งสมนั้นได้กระทําไว้แล้วในการก่อนปุเพแปลว่าในการก่อนกตตาแปลว,ว่าได้สั่งสมไว้แล้ว <c oughs> ปุญญาปแปลว่าบุญความดีที่เป็นบุญเป็นกุศลน,นั้นไม่ได้ไปไหนเสียทําแล้วก็อยู่กับตัวทั้งนั้น ไม่ได้หลบหายไปไหนแต่ว่าบางทีก็ไม่เห็นเหมือนกับความจำของคนเมื่อจำอะไรไว้แล้วก็จำได้แต่ว่าตามสมปกติธรรมดานั้นก็มองไม่เห็นว่าอยู่ที่ไหนเรื่องนั้นแต่พอนึกขึ้นมาก็นึกได้โผลมาทันทีความจำที่เคยสั่งสมเก็บไว้ในสมองนั้นก็โผลมาทันทีนั่นก็ เป็นตัวอย่างแล้วเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างไรเพราะเหตุนี้แหละโบราณท่านจึงแนะนำสั่งสอนเละเกินว่าทำในปัจจุบันนี้อย่านึกว่าจะเอาแต่ในปัจจุบันต้องนึกถึงในการข้างหน้าด้วยบางคนเขาว่าพูดการข้างหน้ามากเกินไปจนกระทั่งทำให้คนล่าหลังจนกระทั่งทำให้คนไม่ทันแก่เหตุแก่การ มุ่งแต่จะเอาในชาติหน้าไม่มุ่งจะเอาในชาตินี้ไม่รู้จัก,กร่ำรวยก็ม,มัวแต่จะคิดเอาในชาติหน้าขอให้ได้รวยในชาติหน้าชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงกันก็มักจะโทษตำหนิตีเตียนว่านี่ก็เพราะเหตุที่ศาสนาสอนมาผิดๆนั่นเองแท้ที่จริงไม่ใช่เป็นอย่างนั้นใต้ครวนกันให้ดีแล้วก็จะเข้าใจ คนที่ไม่ค่อยจะคิดไปถึงการข้างหน้าระยะยาวมักจะทําอะไรผีปลามไม่ค่อยมีเหตุมีผลคิดว่าแล้วก็แล้วกันเสร็จก็เสร็จกันไม่ต้องคำานึงถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้นมีมากมายเป็นตัวอย่างเพราะเหตุนั้นอย่าทำอะไรเพียงแต่ว่าให้เสร็จไปผ่านไปต้องนึกถึงในการข้างหน้าด้วยว่าในการข้างหน้านั้นจะได้รับผลอย่างไร จะต้องสั่งสมความดีไว้ที่กายที่วาจาที่ใจแม้แต่รูปร่างกายของคนนี้ก็เหมือนกันบางคนรูปร่างกายมีรูป,ปรสมบัติดีทำไมจึงมีรูป,ปรสมบัติดีก็เพราะเหตุที่ได้ทำบุญไว้แต่อดีตในอดีตในชาติพบที่ตัวงกมาแล้วนั้นได้ทำบุญทำกุศลที่จะตกแต่งร่างกายให้มปรูป,ปรสมบัติดี บางคนไม่ได้สั่งสมไว้รูปรสมบัติจึงไม่ดีรูปรสมบัติที่ดีที่งามก็มาจากบุญจากกุศลเช่นเดียวกันการสั่งสมบุญกุศลไว้ในอดีตนั้นจึงเป็นเครื่องหลั่งไหลมาแห่งความดีทั้งหลายในปัจจุบันปัจจุบันนั้นเป็นที่รองรับความดีความงามทั้งหลายที่ได้สั่งสมมาแล้วแต่อดีตและมาสืบต่อเชื่อกันในปัจจุบันนี้ด้วย ก็จะทําให้เป็นผู้ที่พร้อมไปด้วยความดีคือบุญกุศลนี่ก็เป็นมงคลข้อหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอุดมมงคลที่ได้พูดมานี่ก็เห็นว่าพอจะเข้าใจความถึงเรื่องุุเภกัตุญ,ญาตาจึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน